อ่ะ กราบสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาเลยก็ต้องกราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเป็นเวลาฝนตกพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เบาเลยก็สิมาอัปเดตสาวแพพี่น้องเนาะสาวแพที่ว่าเราไปกับบ่าวไทย ก็หลายๆคนตั้งคำถามเนาะพี่น้องว่าการที่หาคู่ให้ผู้สาว เป็นคอนเทนต์ชื่อบ่หรือว่ามีคนที่ได้แต่งงานอีหลีหรือว่ามีคนที่ฮักแพงกันอีหลีหรือบ่เบาอีหลีก็สิมาเฉลยในคลิปนี้เลยว่า ตัวอย่างที่อันนั้นก็คือน้องแพรพี่น้องแล้วไปกับอันว่าวแล้วไปความบางไทยไปหาเหตุการณ์เหตุงานน้ำกันพี่น้องเนาะก็ติดต่อกันซุมือซุเว้นกับพ่อแม่แล้วนะอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะแล้วก็จริงใจต่อกันเพราะฉะนั้นจ้ะ ทั้งทั้งที่อ้ายเพิ่นก็ต้องขออนุญาตพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้รวยเพราะฉะนั้นครับแต่ว่าก็พาสู่งานสู่การ ก็คะแนนมีคนนำพานะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็ได้ก็เพิ่นก็จะไปก็ เพิ่นก็ถือว่าจริงใจต่อกันนะนะพี่น้องอายุก็บ่สำคัญพี่น้องเพราะว่าน้องแพรนี่ก็สิอยู่วังยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันอ้ายเพิ่นก็สิอยู่วังห้าสิบปลายเนาะพี่น้องเนาะห้าสิบปลายห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ก็ลื่นกันประมาณสามสิบปีพี่น้องเนาะห่างกันนะสามสิบปีก็แต่ว่าเพิ่นก็ต้องได้ไปนำกันเพื่อมานั่นพี่น้องเพื่ออันความฮักของเพิ่นแล้วก็ความสู้ชีวิตของเพิ่น แล้วก็อีกอย่างก็ เอฟ ซี บางท่านอาจสิย้านเนาะพี่น้องที่ว่าสิมาหาผู้สาวลาวนี่ย้านถูกจับถูกอันนั้นพี่น้องญาติเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่เข้าใจ ขั้นตอนของมันก็ทุกอย่างก็ต้องมีขั้นตอนพี่น้องแบบว่าเข้ามาตามถูกต้องตามกฎหมายบ่แล้วก็เข้ามาแบบได้แจ้งการบ้านเมืองบ่นะประมาณนี้นะพี่น้องก็เฮ็ดตามขั้นตอนแล้วเพิ่นก็สิบ่จับเฮา บ่ซั่นซะเนาะพี่น้องมันก็มีขั้นมีตอนแล้วก็ ทั้งบ้านทั้งเมืองก็มีกฎหมายแต่ละประเทศเนาะพี่น้องบ่ว่าไผคือว่ารีบไปกรุงเทพก็ต้องได้ถูกจับกันบ่มีหนังสือเดินทางหนังสือจบเจือเนาะพี่น้องก็คือการเบิดอยู่ไสกับพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าง่ายๆเจ้าหน้าที่แต่ละประเทศเพิ่นก็ต้องมีเหตุผลของเพิ่นเพิ่นก็ต้องมีกฎหมายของเพิ่นเพิ่นจึงเฮ็ดพี่น้อง เราต้องเข้าใจในเราต้องศึกษาข้อมูลดีๆพี่น้องก่อนสิไปประเทศใดก็คือกันเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปเดี๋ยว โอ้สบายดีตามตัวยากแท้เนาะ
ค่ะสบายดี ว่าได้
เฮ็ดงานอยู่บ่เนี่ย
เฮ็ดนี่นะฝนตกอ้าย
ฝนตกคือกันเด้อยู่พี่ก็ได้
แม่นฝนตก
โอ้สบายดี เอฟ ซี แน่ เอฟ ซี บ่ได้อันฮู้ข่าวๆแต่เป็นเดือนนะเด้นี่
สบายดี เอฟ ซี สบายดีบ่
<laughs> เป็นจังไดสบายดีเนาะคุมื้อนี่
สบายดีอยู่เด้อทางนี้น่ะ
คือเห็นถ่ายรูปลงเฟซเลยๆอยู่ เฮ็ดเซ็กซี่ลงเฟซอยู่
เบิ่งแหน่ตาดำๆแท้
เป็นยังอ่ะ
ไปเฮ็ดเวียกตากแดดเนาะ
เห็นเวียกตากแดด โอ้ ตากแดดจะได้คือว่าฝนตก
บ่ได้ไปไอ้บ่ได้ออกไปนั่นบ่แม่น
ก็อ่องอยู่อ่องอยู่แต่ว่ามันฝนลิ้นน่ะนะก็เลยแวะเถียงนา แวะชำ
ว่าว่าสิ ว่าสิกลับบ้านบ่ได้กลับซ้ำ
เดือนเก้าบ่
แม่น บ่มีเงินเนาะ
เดี๋ยว
โอนให้อันโอนให้ไอ้พ่อแม่สองพัน สองพันห้าร้อย
เออให้เพิ่นเฮ็ดบุญบ่
แม่น
เออ เขาต้องได้โอนให้เพิ่นแล้วเพิ่นบ่มีเนาะ
เพิ่นโทรมาขอเท่าใดก็เอาให้เพิ่นตลอดอยู่เดะ
อ๋อ
ตัวเองด้วยแต่ตัวเองก็บ่ได้ใช้อันหลายปานใดดอกเงินค่ะ
ฮะ
มีแต่โอนให้ลูกสาวอยู่ทางบ้านพุ่นล่ะ
โดยโดยโดย เห็นในคอมเมนต์ว่าท้องบ่คือบ่ได้ท้อง
บ่ <laughs> เว้าหยอก เอฟ ซี ซื่อๆบ่ได้ท้อง
ว่า ว่าหยอกเพิ่นบ่
โดย
เดี๋ยวป้าให้ท้องอีกแล้วลูกยังบ่ใหญ่
บ่แล้ว ขนาดอันโตเราเองเรายังเอาบ่รอดเรายังสิมาเอาลูกอีก
โทยก็ โทยก่อน โอ้ เป็นได้เพิ่นทำการบ้านได้อยู่บ่น่ะ
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้า
โอ้ เราสิมาจูดกันนี่อยู่นี่เนาะอยู่กล้องบ่ได้เด้เพิ่นไปใช้นี่นี่ลูกพี่เพิ่น
อยู่
เฮ็ดงานบ่
คุยกันบ่คุยกันกับอากับย่าอยู่
โอ้ไปอยู่เฮือนย่าบ่เจ้าอยู่
บ่ได้อยู่เรือนย่ามาอั่นเพิ่นเอิ้นมากินข้าวก็เลยมาต่างมาลิ้นนำเพิ่นเลย
เออ แบบว่าอันไปลิ้นนะเพิ่นนี่ชื่อ
มามากินข้าวกับอัน ลาบซี้นหมูเพราะว่า ไปตลาดมื้อนั้นแล้วอันซื้อซี้นหมูมาไว้ตู้อันให้กับเจ้าอันร้อยห้าสิบ
โอ้
ก็เลยกับเจ้าเฮ็ดลาบก็เลยมากิน
อันน้องใต้ละเลยบ่อันนั้นเลยเนาะบ่ให้ถ่ายคลิปเลยเนาะ
เอาเพิ่นว่ามานี่แม่เพิ่นว่านะ
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นพร้อมแล้วเด้
เพิ่น
น้องน้องโทรหาอ้ายอ้ายติดสายอยู่ น้องก็เลยบ่ได้โทร
เออเพิ่นพร้อมแล้วบ่
แม่เพิ่นว่าเพิ่นพร้อมแล้วเพิ่นว่านะ
อืมเพิ่นงามอยู่เด้น้องตายหั้นนะ
เป็นจั่งใดข้าวหน้างามอยู่บ่
งามอยู่แต่ว่ามันหญ้าหลายข้าวนาน
คือบ่โลกคือบ่ให้ทุกที่โลก
โทรโทร โทรเมื่ออยู่เนาะอันโทรเมื่อถามเพิ่นอยู่เนาะน้องตายเนาะ
แม่นโทรอยู่ตั้งแต่มื้ออัน อ้ายว่าถามน้องตายมึงรู้น้องตายอันถ่ายบ่ที่แรกเพิ่นก็ว่าบ่ถ่าย
เออ
บัดนี้น้องก็อ้อยอ้อยไปอ้อยมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ตกลงเพิ่นว่า
โอ้
เนาะเพิ่นว่ามาแล้วแม่เพิ่นว่า
สุดยอดได้ฮะดูดีมีแฮงอยู่แต่ว่าตุ้ยโพดเดี๋ยวนี้ลดน้ำหนักอยู่
ตุ้ยโพด
อ้วนหลาย ตาสิบ่เห็นหุ่งเลย ตุ้ย <laughs> ยามใดสิมานี่
เอา ที่แรกว่าสิมื้อบุญเดือนเก้าไอ้บัดนี้บัดนี้ว่าสิมื้อบุญเดือนสิบแต่ว่าบ่รู้ว่ามันมีเงินหรือบ่
เออ
คันมีก็ได้กลับคันบ่มีก็บ่ได้กลับ
แปลว่าที่แรกว่าสิเมื่อเดือนเก้าบัดนี้ว่าสิมาเดือนสิบแต่ว่าก็ยังบ่แน่นอนเดือนใดกันเนาะ
แม่ แม่ แม่น
โอ้
บ่าวสาวร้อยว่าสิกลับนำอยู่เพิ่นว่า
คนไหน
บ่รู้ แต่เพิ่นโทรคุยกันซุมื้ออยู่
แม่นบ่
แม่น
ส่งมาให้เบิ่งหน่อยเด้อคนใดเด้อ
เอากับที่น้องส่งเฟซให้เบิ่งหน่อยเด้
คนนั้นบ่
จ้า
อืมเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยหลงจ้า <laughs> ถ้ารับอยู่พี่หรือมีแต่จ้าบัด
อืม เพิ่นอยู่ใกล้กันกับเจ้าบ่
บ่เพิ่นอยู่อัน อยู่ อยู่ไกลเติบ
โอ้
เพิ่นอยู่แถวอันสกลนครพุ่นล่ะ
อยู่สกลนคร
โดย
อืม อยู่ไกลที่เจ้าอยู่อันศรีสะเกษบ่ บ้านอย่างนั้นน้องแพรเจ้าอยู่น่ะ
ฮะ
บ้านอย่างเจ้าอยู่น่ะ
พ่อฝ้าย ป้า
เอ้าบ่รู้
มานี่ดู
บ่รู้ฮอดบ้านบัดนี้
<laughs>
น้องแพรบ่รู้ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
บ้านหยังบ้านโคกเครือบ่
บ้านโคกเครือ
โดย
มีคนถามชื่อบ้านอยู่เพิ่นว่ากันอยู่ใกล้สิไปเล่นน้ำเพิ่นว่า คน
บ้านโคกเครือ
โดยโดยบ้านโคกเครือ บ้านโคกเครือจังหวัดใดน่ะสิไปเล่นน้ำ
พ่อฝ้ายมานี่ดู
ไปน่ะ
<laughs>
จังหวัดใด แล้วเข้าก่อนค่อยสิไป
บ้าน บ้านเขาอยู่บ้านหยังเกาะ สบายดีนะ
โอ้สบายดีสบายดีลูกพี่ บ้านยังอยู่นะ
เกลือ
โคเครือ
ตำบลโคกเครือ บ้านโคกเครือตำบลโคกเครืออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้บ้านโคโคเครือ ตำบลโคเครือ
แม่
โอ้โอ้โอ้
อำเภอหนองกรุงศรี
รู้แล้วรู้แล้วไกลบ่จากบ้านจากมุกดาหารนะ
บ่ไกลแล้วก็อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้นะ
จากจากมุกดาหารนะบ่ไกลบ่
บ่บ่ไกลดอก
โอ้เป็นตาไปอยู่เด้เป็นตาไปถ่ายคลิปเอาอยู่เด้น่ะ ค่อยข้ามไปคราวเดียวนึง
ขี่รถจ้ะแม่นขี่รถก็ประมาณ
จากไหนมา
จาก จากมุกดาหาร
มุกดาหาร
มาจากมุกดาหารมา
จักชั่วโมงสี่ติ
สามสามชั่วโมง
โอ้
สี่ชั่วโมงแล้ว แล้วไปแล้วไปหาหนูก็สี่สี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมง
โดย
โอ้มันก็ไกลแล้วนะมันสี่ห้าร้อยโลมันบ่
ไกลแล้วมันอยู่ทางอุดรเนาะมันอยู่ ทางทางอุดรปาก มันมันมันสิอยู่เขตติดต่อกับอุดรนี่แหละทางโซ่ทางสามหมอ
อ๋อโดยโดยโดย
เอาตอนนี้อยู่ไส
อยู่เทียงนะ
ไปดูบ้าง
เอาอยู่อยู่
<laughs>
อยู่ไสนะ
มาแล้วนั่นฝนตกลิ้นลูกพี่เอ้ยบ้านเฮานี่
เบิ่งคลิปอยู่บ้านเบิ่งคลิปอยู่
ฝนตกลิ้นหลาย
เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ไปกนมันน้ำน้องเด้วานนี้
เออไปก้นมันรับจ้างบ่หรือว่าไปก้นมันขายเอง
โดยก็คนมันรับจ้างอะ
เพิ่นจ้างจะได้นะเป็นมือบ่
ดัน
เป็นตัน
โอ้แบบไปก้นหลายๆคนแบบว่าก้นคันได้ตันนึงละขายไปนี่เอ้ยแล้วนั่นละบ่
แม่นเมื่อเมื่อวานนี้ได้หกได้รถไอ้หกล้อกับสิบล้อวาน
ปันกันเนาะ ที่ได้จากตันน่ะหลายตันได้น่ะ
แม่นก็สิหลายตันอยู่
อืม ตากแดดก้นมันวะติ
เฮ็ดเบิดซุอย่างนะขอแค่มีเงินเท่านั้นล่ะ
แล้ว ได้เห็ดวัตถุอย่างตั้งสู่อหลีนี่เนาะ
สู้คัก
เมื่อจะบ่ตัดอ้อยบ้านเฮามันหักได้หลายกว่าเนาะ
แม่น
ได้หลายกว่าได้หลายกว่า
ก็หลายกว่าอยู่บ้านเราอยู่
อืม
สองคนก็ห้าร้อยห้าร้อย
พันมันละสองคนกับพัน
สองคนก็พันกว่า
มือหนึ่งบ่
โดย
โอ้ก็ได้หลายเนี่ยน่ะ หาอยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอกคันระดับนั้นน่ะ
บัดนี้ไปอั่นคันไปก่อสร้างก็ มื้อหนึ่ง เจ็ดแปดร้อยแปดร้อยห้าสิบ
สองคนบ่
แม่น
จักสิไปตัวใดดีเนาะ มีมีตัวใดก็ไปตัวนั้นดิ
กับ แม่นไปหมดทุกทางบัดนี้กลับมาตั้งแต่อันเฮ็ดเวียกอันตั้งแต่เฮ็ดงานก่อสร้างแล้วก็มาผู้ดีพ้องานผู้ดีก็ไปงานต่อเลยบ่ได้พักหาไปที่พักมานี่
อ๋อ เด้อเด้อน้องน้องตายนะเพิ่นนั่นบ่เพิ่นเพิ่นอันอยู่บ้านบ่น้องตายนะ
แม่นเพิ่นอยู่บ้านตลอดเลยเด้เพิ่นอยู่บ้านตลอดเลยนอกจากอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เจ้าสิไปแล้วบัดนี้
อ๋อ
กับอันน้องนุ่งก็เข้าโรงเรียนแน่แม่ก็อยู่บ้านอยู่บ้านหมดทุกคนข้าวหอมก็อยู่
อยู่บ้านเบิดทุกคน
โทรมาเถอะแม่นโทรมาเท่าใดก็ขอเงินซื้อนมแหน่เอื้อยแพ้
ข้าวหอมบ่เว้านะ
โดย
โอ้เราเว้าเป็นเนาะแล้วคอเป็นละคือสิกินฮอดแล้วนะเนาะเราเว้าเป็นดิใจสิขาดพุ่นบ่จักกินกินฮอดบ่
โดย โดย คิดฮอด
อืมโดยโดยโดยมีแต่ว่าอันติดต่อน้องใต้ไว้เด้อเด้อคันเราสิให้ทายจะแชทมาบอกแหน่
ก็บอกเพิ่นดูเพิ่นก็ว่ามาโลดเพิ่นว่ามาโลด
โดยโดย
คันนั้นคันนั้นสาวโทรมาบ่ได้ก็ใต้กันขอเว้านำแม่อันกันขอเว้านำเอื้อยแท้แน่
อืมเพิ่น
บัดนี้มาเว้านำกะเอื้อยแท้เงินซื้อนม
เงินชื่อหนุ่มบ่ติ
<laughs> เอิ้นเอื้อยบ่เคยเอิ้นแม่เทื่อ
<laughs> เออเด้อสบายดีเบิดทุกคนอยู่เนาะถ้าเจ้าก็ได้
สบายดี
มีแต่ว่าถ้าแต่ยามกลับมาบ้านเนาะถ้าบ่กลับมาบ้านนี่เบ็ดเดี๋ยวยามแลงเดี๋ยวสิลงไปถ่ายคลิปเอาไปเที่ยวบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เอา
<laughs>
ได้ยินบ่
ได้ยินแล้ว
อันว่าคันบ่ได้อันลงเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยก็พุ่นละสิบเอ็ดสิบสองพุ่นละเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
มาเกี่ยวข้าวบ่
โดย
มาเกี่ยวข้าวเฮ็ดหยังป้าให้เขาเกี่ยวเขาก็หลายคนอยู่น้องตายก็อยู่
ไอ้ว่าสิกลับบ้านที่แรกนะมีเงินอยู่อั่นหกพันกว่าว่าสิกลับไปผู้เดียวแล้วผัดคิดไปคิดว่าผัดจ่ายค่าบ้านกะพันห้าร้อยไอ้พันหกร้อย
ค่อย อ๋อชาวบ้านบ่
แม่ตะกี้นะเช่าบ้านอยู่พันหกร้อยก็เจ้าว่าเดือนละพันบัดนี้บัดก่อนสิไปนั่นก็ให้แล้วหกร้อยบัดกลับมาก็แล้วนั่นก็แล้วก็เอาเลยแล้วน้องก็บ่อยู่แล้วย้ายออกมาแล้ว
โอ้ เช่าอยู่สองคนบ่
โดย อยู่ยังบ่เป็นตนตนนะเงินก็บ่มีเก็บช่วงนี้มันยังเก็บเงินบ่ได้มันยังโอนให้อันค่าข้าวค่าน้ำอยู่
ว่าง่ายๆยังโอนให้ทางบ้านอยู่เนาะทางบ้านยังขาดสนอยู่
โดยก็
คันคันแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็พอใครอยู่ดอกพอได้มีข้าวกินเนาะทางบ้านก็
โดย
อาจสิประหยัดได้แน่
ก็เทิงนมลูกแน่เทิงอันอิหยังเนี่ยโอ๊ยหลาย
อืมเอาสู้ไปสู้ไป
บัด โดย
โอเคเด้อน้อง
ลูกชายเพิ่นนั่น
โอเคน้องแพ้เดี๋ยวแล้วสิโทรหาใหม่อันคะ
โดยโดย
คันอันนั้นบอกน้องตายไว้เด้อสิไปถ่ายอยู่
โดย
คันว่างมื้อใดเดียวสิเสร็จไปหาโดยสบายดี
สบายดี โดย
ชีวิตน้องแพรพี่น้องเอ๋ยเนาะอัปเดตให้เบิ่งแล้วก็ไปบ่ได้ร่ำได้รวยว่าซั่นซะบ่ร่ำบ่รวยแต่ว่าก็พออยู่พอกินพอสู้สู้มีอยู่มีกินก็คล้ายกว่ารอถ้าหมู่ไปช่วยเหลือความหมายของเรานะความคิดของเราก็ดีได้พี่น้องเอ้ยผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกติดแล้วไปกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้บ่าวไทยอายุก็หลายกว่าแต่ว่าเพิ่นก็ยังฮักกันแพงกันโดยที่บ่เกี่ยวกับเงินกับคำเลยพี่น้องเนาะฮักกันแพงกันแบบว่ามันมีจริงหั้นนะบางคนอาจสิเข้ามาดราม่าว่าเออไปนำเฮ็ดหยังคนบ่มีเงินมีคำไปนำเฮ็ดหยังคันไปนำคนมีเงินก็ว่าแล่นนำคนมีเงินคันไปนำคนบ่มีเงินก็ว่าแล่นนำคนบ่มีเงินก็มีช่องด้านเสมอนะชีวิตนะพี่น้องเอ้ยบ่ติว่าซั่นซะคอมเมนต์ไปใดก็ได้คนเนาะก็เพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นเพิ่นมาก็อยู่สิบปลายมื้อได้พี่น้องเอ้ยสิบปลายมื้อเพิ่นก็บ่ได้ถูกจับถูกหยังเพิ่นมาโดยความถูกต้องว่าซั่นซะเนาะเพิ่นก็มาหาน้องแพรก็โดยความถูกต้องถ้ามาก็ไปนัดกันไปเบิ่งหน้าเบิ่งตากันอยู่ตลาดตะลีเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะทางด้านบ้านเมืองเพิ่นก็ได้หั้นนะก็ให้ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนำกันพี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่าสิเว้าว่าย่านถูกจับย่านจังซั่นจังซี่โอ้ยอย่าสิย่านพี่น้องมาหาเบาลีนี่เบาลีสิพาไปเบาลีสิพาแจ้งบ้านแจ้งการจับเจือจังไปเนาะพี่น้องอย่าย่านก็อย่าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ เอฟ ซี กับผู้ที่เพิ่นย่านแถวลาวหลอกอะบ่ย่านก็อย่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นหลอกเฮาเว้าง่ายๆก็ต้องก่อนเฮาสิเชื่อไผก็ต้องเฮาต้องคิดคักๆอะไรพี่น้องเนาะก็มันก็มีทั้งหลอกทั้งบ่หลอกมีเบิดทุกรูปแบบอะไรพี่น้องบ่ว่าอยู่ไสบ่ว่าคนใดเนาะบ่ว่าคนประเทศใดก็ต้องมีทุกรูปแบบนะนะพี่น้องก็บ่ให้มีอคติต่อกันว่าซั่นซะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้บ่ลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสหรือเวลาผู้ใดสิลงไปหาสาวแพรอยู่กาฬสินธุ์ไปต่างไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยก็ก็เจ้าบ่ไกลบันไดไปต่างไปลิ้นไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยจักเล็กจักน้อยพี่น้องเนาะบ่ได้ไปประเทศไทย แต่โดนๆละห้าปีบ่แม่นห้าปีเนาะไปวัง สี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องไปเดี๋ยวโอเค เอฟ ซี ก็น่าจะ อัน เบิ่งจนจบเนาะพี่น้องเนาะแต่ฝากบอกฝากโฆษณาให้เบาลินี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ในก็คลิปนี้เบาลิต้องขอตัวลาไปก่อนเป็นกำลังใจให้ทางด้านน้องแพรกับ อันพี่จรัสเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะแต่ในก็สู้ๆเด้อพี่เจ้าก็สู้ๆแต่ละคนก็ได้สู้เบิดสุคนนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่ว่าคู่ใดโอเคพี่น้องจากใดก็คลิปนี้เบาลิต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง